เฮ้ยใครอะ
เปล่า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 นะเปล่าเปล่า
ซอมบี้ของข้าไปจับมัน
ว้า ช่วยด้วยช่วยด้วย
กองทัพผีที่ของข้าจะไปกัดกินพวกมนุษย์ให้หมด โลกใบนี้ต้องเป็นของข้าเพียงผู้เดียว
ฮ่แถวเนี้ยบรรยากาศดีเนาะน้องๆ เดี๋ยววันเนี้ยเราจะเอาเต็นท์มากางกันแถวๆนี้แหละ ตอนนี้เราก็มาดูพื้นที่กันก่อนโอเคไหม
โอเค
น่าจะจัดบาร์บีคิวสักชุด สุดยอดจริงๆเลยอะ
งั้นเอาอย่างนี้ละกันพี่เอฟ เนี่ยทุกคนเราแบ่งที่กันแล้วก็แยกกันไปทำความสะอาดเราจะได้มาแคมปิ้งกัน
โอเคแล้วกัน ไป
หนูไปทางนี้ ลาลาลาวันนี้สนุกจังเลยที่มาแคมปิ้งด้วย ลาลา ลาลาลา
โอ้ยโชคดีมากเลยอ่ะได้มะพร้าวตั้งลูกนึงเดี๋ยวไปให้น้องๆกินดีกว่า
ที่แถวนี้เหมาะกับการตั้งแคมปิ้งแล้วก็ผจญภัยจริงๆเลย เฮ้ย นั่นใครน่ะ
พวกเจ้าซอมบี้ทั้งหลายเจอมนุษย์ตัวใดกัดกินให้หมด <laughs> ไป
ฮะนี่มันฝูงซอมบี้นี่นะและไอ้คนเนี้ย มันก็พูดว่ามันจะยึดครองโลกนี้ด้วยทำไงดีอะรีบไปบอกพี่เอฟดีกว่า
เฮ้ยใครอะ
เปล่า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 นะเปล่าเปล่า
ซอมบี้ของข้าไปจับมัน
ว้า ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ไม่ได้เลยได้แล้วนี่ไง
นี่เอ้ย
ฮะ
นี่เฮียได้มะพร้าวลูกหนึ่งสุดยอดไหมล่ะ
ยอดค่ะ
ว่าแต่พี่ไก่ไปไหนเนี่ย
ไม่รู้ค่ะ
ไปนานแล้วด้วย
เฮียเราไปหาพี่ไก่กันเถอะปะ
ไปไปไปเอาไว้นี่ก่อนแล้วกัน พี่ไก่
พี่ไก
พี่ไก่
่
นี่แกเป็นใครเนี่ยจับฉันมาทำไมอย่าเข้ามานะ
ฉันจะแนะนำตัวให้แกรู้ก็ได้ว่าฉันคือใครฉันคือด็อกเตอร์สติปัญญาอ่อนที่จะทำให้โลกนี้มีแต่ความบรรลัยเพราะฉะนั้นแกจงมาเป็นซอมบี้ตัวต่อไปของฉันเถอะ
พี่ไก่ พี่ไก่ เฮ้ยแล้วพี่ไก่โดนใครจับตัวไปเนี่ย
ต่อไปนี้แกต้องฟังจากข้า
ไม่ได้ละ หยุดนะแกจะทำอะไรน้องฉันอะ
แกมาไม่ทันแล้วน้องแกกลายเป็นซอมบี้ไปแล้วแล้วรายต่อไปก็ต้องเป็นแก
ฮะซอมบี้เหรอ นี่บอกไงดีเนี่ยกลับไปตั้งหลักก่อนแล้วกัน
ซอมบี้ของข้าต้องตามไปจัดการมันไป
เฮ้ย โห มีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย น้องๆครับตอนนี้พี่ไก่กลายเป็นซอมบี้ไปแล้วเราติดตาม EP 2แล้วกันครับว่าพี่เอฟเนี่ยจะหาวิธีช่วยพี่ไก่ได้หรือเปล่าแต่ตอนนี้พี่เอฟต้องกลับไปตั้งหลักก่อน